ก็สำหรับปฏิบัติการของอิสราเอลนั้นเราจะเรียกว่าโหดและบ้าก็เรียกกันได้เลยนะครับผมส่วนตัวเองก็มองว่าหนักหนามากๆเหมือนกันแต่หากจะให้ประเมินกองทัพอิสราเอลในการโจมตีต่อซีเรียแบบถล่มยับวินาศสันตโรในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเชื่อว่ามันเป็นการอ่านเกมของทางฝั่งอิสราเอลซะมากกว่านะเพราะอย่าลืมว่าปัจจุบันนี้กองกำลังนักรบของอิหร่านก็ยังมีอยู่ในซีเรียและพันธมิตรอย่างรัสเซียก็พร้อมที่จะสนับสนุนกองกำลังของประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดคนเดิมด้วยอีกทั้งกองกำลังกบฏที่เข้ามายึดซีเรียใหม่นี้ผมต้องเน้นย้ำทุกคนเลยว่านั่นคือกองกำลังที่มีต้นกำเนิดมาจากกลุ่มก่อการร้ายอังกออิดะและไอซิสทำให้วิธีปฏิบัติการการลากสังหารต่อผู้ที่คิดจะต่อต้านถือว่าอำมหิตมากๆใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับผมกลุ่มฮายาตาลีอัสซามนั้นสามารถสังหารผู้เห็นต่างลงโทษผู้กระทำผิดบนท้องถนนได้เลยด้วยการสอบปากคำเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นโดยเราจะเห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยใครที่มีอำนาจในรัฐบาลชุดเดิมของประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดนะครับผมถูกสังหารกลางถนนเป็นว่าเล่นเลยนะรวมถึงทหารซีเรียดั้งเดิมด้วยดังนั้นการอิสราเอลเร่งเข้าไปโจมตีทั้งฐานทัพอากาศฐานทัพเรือรวมถึงอาวุธต่างๆของซีเรียอย่างราบคาบการอ่านเกมแบบนี้เนี่ยก็เชื่ออิสราเอลเขาก็มองไปแล้วแหละนะว่าที่จะไม่อยากให้ประเทศซีเรียในอนาคตนั้นกลับมาเป็นศัตรูกับอิสราเอลเหมือนดังเดิมดังนั้นการตัดอาวุธตัดแขนตัดขาตัดอำนาจการต่อสู้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่วนตัวก็มองว่าอิสราเอลมองอย่างเฉียบขาดแล้วนะครับผมเป็นผู้เล่นที่มีสายตากว้างไกลอ่านเกมได้ดีเลยทีเดียวซึ่งในวันนี้เองข่าวจากนานาชาติถึงขั้นใช้คำว่าวินาศสันตโรเราก็จะไปไล่ดูปฏิบัติการของอิสราเอลในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับผมว่าพวกเขานั้นได้สร้างความเสียหายให้กับซีเรียทำลายอาวุธอะไรไปแล้วบ้างซึ่งบอกทุกคนไว้เลยว่าเยอะมากๆนะนับไม่หวั่นไม่ไหวโดยนับไปแล้วเวลาก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ธันวาคมเท่านั้นเองหลังจากมีข่าวว่ากองทัพซีเรียภายใต้การบัญชาการของประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดล่มสลายผลักดันให้ตัวผู้นำนั้นหนีออกไปยังรัสเซียอิสราเอลเห็นช่องโหว่ตรงนี้และได้เปิดปฏิบัติการนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาด้วยการไล่ถล่มจุดฐานทัพของกองทัพซีเรียดั้งเดิมทั้งหมดไปตั้งแต่ฐานทัพอากาศของซีเรียตามการอ้างอิงของสื่ออิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลนั้นเน้นเป้าหมายทำลายทรัพย์สินทางอากาศของทหารซีเรียเป็นจำนวนมากโดยมีรายงานว่ากองทัพได้มีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปทำลายฐานทัพอากาศรวมถึงอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินรบทะลุเกินกว่าสิบลำทั้งนี้จุดที่มีการโจมตีต่อเนื่องเป็นพิเศษคือในพื้นที่เมืองหลวงของซีเรียอย่างกรุงดามัสกัสภายใต้ทรัพย์สินของกำลังรักษาการของทหารซีเรียระบุว่าเกิดจุดการโจมตีมากถึงสองร้อยจุดจากสถิติในช่วงของวันที่สิบธันวาคมหรือในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมานี้จนมาถึงวันนี้เองอิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายต่อกองกำลังทหารซีเรียไปแล้วสูงสุดรวมกันกว่าสามร้อยเป้าหมายแต่หากเรามองปฏิบัติการโดยรวมทั้งหมดนะครับผมจนถึงวันที่สิบสองธันวาคมก็คือทะลุมาที่ตัวเลขห้าร้อยเป้าหมายไปแล้วนะคือเฉลี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยห หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดต้องมีอย่างแน่ๆ โดยมีการรายงานว่าฐานทัพอากาศที่มีการรายงานความเสียหายมากที่สุด คือฐานทัพอากาศที่มีชื่อว่าเมสเซสนอกเมืองกรุงดามัสกัส ซึ่งในวันที่ เก้า ธันวาคมแค่วันเดียวอิสราเอลทิ้งระเบิดลงคลังเก็บอาวุธที่ใช้ในอากาศยานของซีเรียจนเกิดเป็นระเบิดครั้งใหญ่ทั้งนี้ ยังมีรายงานอีกด้วยว่ามีการทิ้งระเบิดแบบปูพรมในฐานทัพอากาศของซีเรียอีกอย่างน้อยๆสามแห่งนะครับผมตลอดช่วงระยะเวลานับตั้งแต่การล่มสลายของกองทัพซีเรียรูปภาพที่มีการเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียพบว่ามีเครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดหรือไม่ก็ซูยี่สิบสองนี่แหละนะครับผมมองมุมภาพไกลๆเนี่ยส่วนตัวมองไม่ออกจริงๆว่าเป็นเครื่องบินลำใดกันแน่ ส่วนเครื่องบินรบมิกยี่สิบเก้าดีสุดในกองทัพซีเรียณขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าถูกกองทัพอิสราเอลทำลายนะ แต่มีหลักฐานว่ามีเครื่องบินจำนวนสี่ลำถูกฝ่ายกบฏยึดไปแล้ว มีเฮลิคอปเตอร์ เอส เอ สามสี่สอง รุ่น L ของบริษัท Aero Patiele Gazelle ลำนี้เนี่ยภาพที่โดนทำลายยังติดขีปนาวุธโจมตี เอ เอส สิบสอง อยู่เลยนะ ซึ่งมันเนี่ยเป็นขีปนาวุธหัวรบระเบิดทั่วๆไปนี่แหละนะครับผมจากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ยังมีการรายงานโจมตีในอีกหลายฐานทัพทั้งในชื่อของฐานทัพอากาศกามิสลีน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ฐานทัพอากาศซินซา ในแถบชนบทของเมืองฮอม ซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็เป็นเมืองที่สองต่อจากเมืองอเลโปนะครับผมที่ถูกกลุ่มกบฏยึดไปได้ และสนามบินอักบาสทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงดามัสกัสเมืองหลวง มีการรายงานโจมตีศูนย์วิจัยของกระทรวงกลาโหมซีเรีย เกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธและสารเคมีในพื้นที่ของเขตบาเซนในกรุงดามัสกัส ซึ่งตามข้อมูลของแหล่งหน่วยข่าวกรองสหรัฐในช่วงของปี สองพันสิบแปด ระบุว่าที่ศูนย์วิจัยดังกล่าวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับพัฒนาอาวุธเคมีที่จะถูกนำมาใช้ในสงครามโจมตีสถานที่ตั้งของขีปนาวุธป้องกันภัยขั้นสูง เป็นแบบระบบป้องกันภัยอากาศเห็นหลักๆกันอยู่เนี่ยที่ถูกทำลายก็จะมี เอส หนึ่งห้าสอง Neva Panzer เอส วัน ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็โดนทำลายนะจะว่าไปว่ามา และในตัวของ เอส เจ็ดสิบห้า Divina และสิ่งที่เรียกเลยว่าแทบจะเป็นไฮไลท์ของข่าวในวันนี้เลยนะครับผมนั่นคือการไปทำลายกองเรือรบของซีเรียที่มีรูปภาพและคลิปวิดีโอเผยแพร่อยู่บนโซเชียลเต็มไปหมดเลยนะ โดยทางการของกองทัพอิสราเอลได้มีการเผยแพร่วิดีโอ วินาทีขณะปฏิบัติการที่ระบุว่าเรือรบของอิสราเอลได้ทำการจู่โจมกองเรือรบของซีเรียแบบติดขีปนาวุธหลายลำจากทะเลสู่ทะเล ด้วยการส่งเรือติดขีปนาวุธชั้นซา สี่จุดห้า ของกองทัพเรืออิสราเอลที่ลอยลำอยู่ในน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนช่วงเวลาตอนกลางดึกในวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม เข้าทำลายกองเรือรบของซีเรียในอ่าวมีเนตเอลเบดาที่ท่าเรือเมืองลาตาเกียบริเวณชายฝั่งของประเทศซีเรียที่พลุกพล่านมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศ ซึ่งภาพที่ติดตาตรึงใจใครหลายๆคนก็คงจะเป็นภาพเรือรบติดขีปนาวุธมากถึงหกลำเลยนะครับผมย้ำทุกคนเลยว่าการโจมตีของอิสราเอลเนี่ยพวกเขาได้เข้าไปทำลายเรือรบติดขีปนาวุธมากถึงหกลำในการโจมตีชุดเดียวในชั้นเรือเล็กโอซาทูซึ่งตามการรายงานข่าวระบุว่ามันเป็นเรือที่สามารถบรรจุขีปนาวุธต่อต้านเรือ พี ห้าสิบเอ็ด เทอร์มิทที่มีระยะในการโจมตีเป้าหมายได้ไกลสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรอยู่ด้วย และเป็นแบบหลบเรดาร์ที่จะพุ่งเข้าไประเบิดเป้าหมายในระยะต่ำสุดๆนะครับผมได้ที่ ยี่สิบห้า เมตร โอ้โห แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นของเก่าแล้วนะยุคสมัยสหภาพโซเวียตปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยหกสิบ นู่นเลยนะแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอะไรที่ขึ้นต้นว่าเป็นอาวุธเป็นขีปนาวุธหรือเป็นปืนมันก็ทำให้คนเรานั้นเสียชีวิตได้ทั้งนั้นทุกอย่างถือว่ามีความอันตรายแล้วก็ตามคลิปวิดีโอเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีเรือลาดตระเวนติดอาวุธเล็กๆบางส่วนถูกทำลายด้วยเชื่อว่าการโจมตีของอิสราเอลในท่าเรือลาตาเกียในครั้งนี้นั้นจะมีเรืออย่างน้อยๆนะครับผมสิบลำถูกทำลายโดยรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลคนใหม่อิสราเอลคานระบุว่าทรัพยากรของกองทัพเรือซีเรียในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดนั้นณเวลานี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเรือรบและอากาศยานเข้าทำลายจนหมดสิ้นแล้วและจะไม่มีพิษภัยในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกต่อไปซึ่งขอบอกทุกคนสักนิดนึงนะครับผมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยรัฐมนตรีคนเดิมโยอาฟกันแลนด์ที่หน้าดุๆเนี่ยถูกปลดไปแล้วนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบคนเดิมหน้าตาเขาดูเอาเรื่องดีดังนั้นปัจจุบันนี้อิสราเอลเลยมีรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่แล้วนะครับผมและด้วยการโจมตีของอิสราเอลที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าคือด้วยความที่อาวุธหลายๆอย่างนั้นมันถูกทิ้งร้างแม้บริเวณใกล้ๆจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศอยู่แต่เมื่อมันไม่มีคนอยู่ทหารซีเรียถอนตัวออกไปเนี่ยเราจะเห็นว่าอาวุธของซีเรียเลยถูกทำลายได้เป็นจำนวนมากจากการประเมินข่าวของชาติตะวันตกระบุว่าอาวุธต่างๆของกองทัพซีเรียดั้งเดิมนั้นถูกอิสราเอลระเบิดทิ้งไปแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ณเวลานี้ดังนั้นมันเลยไม่แปลกที่ทางสื่อข่าวของกองทัพอิสราเอลเองหรือชาติตะวันตกนะครับผมจะระบุว่ากองทัพซีเรียดั้งเดิมได้ล่มสลายไปแล้วนะและทางนี้ตามการแถลงข่าวของกองทัพอิสราเอลหลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมอิสราเอลต้องเปิดปฏิบัติการดุเดือดไล่ถล่มอาวุธของซีเรียทั้งที่ทหารซีเรียก็ไม่ได้มีพิษภัยต่ออิสราเอลอีกแล้วด้วยโดยตามการรายงานของอิสราเอลออกมาระบุเองนะครับผมว่าการโจมตีดังกล่าวนี้พวกเขาอ้างว่ามีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธสุดทันสมัยตกไปอยู่ในมือของศัตรูและโดยเฉพาะกับกลุ่มก่อการร้ายและสื่อของอิสราเอลยังได้เน้นย้ำด้วยว่าประโยชน์ของการทำลายอาวุธของซีเรียมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นในอนาคตมันจะไม่ทำให้กลุ่มกบฏหรือรัฐบาลใดๆนะครับผมเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นได้อีกเป็นอันขาดนับต่อแต่นี้ไปอีกด้วยคืออิสราเอลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไว้วางใจกลุ่มกบฏที่กำลังจะเข้ามามีอำนาจใหม่มากนักหรอกนะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นหัวรุนแรงกว่าผู้ปกครองซีเรียคนเดิมเลยด้วยซ้ำไปและออกมาเน้นย้ำว่าอิสราเอลจะดำเนินมาตรการปกป้องและมีอำนาจแค่ในพื้นที่ของที่ราบสูงโกลันเท่านั้นที่อิสราเอลกำลังยึดครองอยู่และเน้นย้ำว่าอิสราเอลจะไม่มีการรุกเข้าไปในเมืองหลวงอย่างกรุงดามัสกัสของซีเรียทหารของพวกเขามีจะมีหน้าที่เพียงแค่สร้างเขตแนวกันชนตามแนวชายแดนเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวรายงานเป็นจำนวนมากนะครับผมว่ากองกำลังรถถังของอิสราเอลอยู่ห่างออกไปจากกรุงดามัสกัสเพียงแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองซึ่งถือว่าใกล้มากๆนะหลายฝ่ายเชื่อว่าอิสราเอลเองอาจจะเข้าไปยึดเมืองหลวงกรุงดามัสกัสเลยด้วยซ้ำนะแต่จากความเคลื่อนไหวของกองทัพอิสราเอลที่ผ่านมาก็มั่นใจได้เลยว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับผมในขณะที่ชาติในอาหรับอียิปต์กาตาร์ซาอุดิอาระเบียก็ประณามการกระทำของอิสราเอลนะว่านี่เป็นการกระทำตัดโอกาสฟื้นฟูกองทัพซีเรียในอนาคตเพราะเราก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าณเวลาปัจจุบันนี้หลายๆประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยก็กลัวมากๆว่าการเข้ามาของกลุ่มฮายาตารีอัสซามที่ชนะทหารซีเรียได้จะเข้ามาฟื้นฟูกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางอีกครั้งโดยเฉพาะมีข่าวข่าวว่ากลุ่มไอซิสเนี่ยยังมีการกระจายอำนาจอยู่ในซีเรียนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะแม้ที่ผ่านมานะทั้งห้าประเทศนี่ยังไม่นับรวมกลุ่มกองกำลังอื่นๆในแถบตะวันออกกลางด้วยรัสเซียอิหร่านตุรกีสหรัฐซีเรียพยายามจะปราบกลุ่มไอซิสแต่ก็ไม่สำเร็จอย่างราบคาบสักทีโดยใช้ระยะเวลาเกือบจะทะลุตัวเลขสิบกว่าปีไปแล้วมันเลยเป็นการสร้างความกังวลให้กับหลายๆประเทศในการขาดเสถียรภาพของซีเรียเองด้วย